เปิดน้ำหลังก็ได้
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับ Nabdao สาวลาวคือเก่ามื้อนี้เราก็ได้มาอยู่ที่เรือนเอื้อยเอื้อยเต้าเนาะที่เราเคยเห็นเพิ่นแต่น้อยๆแล้วเพิ่นที่เพิ่นเป็นแบบผู้ป่วยทางแบบจิตหน่อยหนึ่งเนาะเราก็ได้ยินแล้วก็ว่าแบบอื้อเพิ่นก็ถูกล่ามโซ่อิหยังอีกแล้วก็เลย มาเบิ่งมาเยี่ยมเนาะเพราะว่าเราก็รู้จักเพิ่นเนาะแต่น้อยๆเพิ่นก็เคยแบบเป็นหมู่เอื้อยเราตอนยังน้อยๆ ก็เลยได้ขึ้นมาเบิ่งแล้วก็มาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเลยเนาะเดี๋ยวก็ไปรับชมรับเบิ่งกันเลยเนาะบรรยากาศเรือนเพิ่นเนาะเดี๋ยวเราก็สิพาขึ้นไปเบิ่งกันเลย <laughs> คันไดอ้าวสบายดีนั่นก็คือเอื้อยเพิ่นเนาะหน้าขาวเป็นแว่นยามเพิ่นดี
รู้จักเพิ่นบ่เลยเจ้าสบายดีกันน่ะ
โดยสบายดี
เป็นไดรู้จักเพิ่นสาวนวล
นางงามๆเลยเฮ้ยคาตะหมอบนี่คือแบบนี้ เออ เออนั่งอยู่หันก็ได้เออเออเออ
นะนะ พวกเพิ่นได้สูงเพลงนะ
เออนั่งอยู่หันแหละ เออ เออนางงามแท้นะ
เนาะ
ได้เงินมาแต่ใช้คือหลายแท้นะ
เพิ่นให้
จำได้อยู่บ่นี่
จำได้กินนี่แล้ว
ชื่ออะไรชื่ออะไร
จำได้กี่
อยู่บ้านค่ำหั่นน่ะ
เออเนาะ
วันคำบ่ โดยสวย
เพิ่นก็ยังจำได้อยู่เนาะ
เออจำได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ร้านขนม
เอา
เอ้า
เอาขนมมาแต่ใช้
เขาก็โทรให้กิน
เพิ่นเอาให้เช้ามัน
เพิ่นเอาให้ โอ้ซื้ออันนี้มาให้ได้นี่ เอาบ่
อืม
นมนะ
อืม
กินเป็นบ่ล่ะเคยกินบ่เออแก้ให้บ่เดี๋ยวเอาไปเบิดแพ็คได้บ่แกะ
แกะแล้ว
บ่แก้ให้ก็ได้เนาะ
แกะเลย
แกะบ่โอ้ซื้อนมมาต้อนเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอื้อยเราก็ยังจำได้อยู่เนาะน้องบ่เปหั้นเด้เรา
บ่เป็นเงินบ่จัก
บัดนี้หั่นอันนั้นแนะนำชื่อดูค่ะ ให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นฮู้นี่ป้าลุงเพิ่นฮู้นี่
แม่นเนาะ
เจ้าของหาชื่อหยัง
นาวโภชนา
ฮะ
นาวโภชนา
นะ
โฆษณา
นาวโฆษณา
ไปเข้าโบสถ์เพิ่นใส่ชื่ออั่น
โอ้นางโฆษณา
โฆษณา
โอ้
แม่นางโฆษณา
ชื่อจริงกันเต้าคือเก่าหั้นแหละ
เออ
เพิ่นใส่ชื่อใหม่เพิ่น
อุ้ยซื้องามเด้หั่นเนาะแซ่บบ่แซ่บเนาะอืมเป็นจั่งใดบ่หนาวบ่
อืม
บ่ได้หนาวบ่เออพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเก็ดในแตงโมบัดนี้
อ่ะเก็บไหม
เอาเอาเอากินกินเอออ้
อืม
อืมเอาเลย
าโตเอาให้ได้พ่อแม่พี่น้อง
แล้วก็ปั่นให้อีกเนาะ
รู้จักเพลง เออไผเอามาให้อะ เอามาแต่ไสอะน่ะ
ยะ
ฮะ
บ่ยังชื่อมาให้ว่าคิดบ่
ผู้ใดเอามาให้น่ะ
อืม
โอ้มักเจ้าของมักแบบนี้บ่โอ้ มันยังบ่จักเงินบ่จักอันนั้นเอามาแต่ไสอันน่ะบ่
อืม
เงินเอามาแต่ไสคือหลายแท้อะนะ
เป็นไงกิน
เพิ่นให้โอ้ให้แล้วสิเอาไปซื้อหยังซะบัดนี้
อันเลาหาก็เป็นนี่บ่
หือ
เลาหาก็กลับมาเป็นอีกบ่
ที่สวยข้ามมาขาย
ซื้อสิสอยคำ
เพราะแต่กี้น่ะเราก็เห็นเลาไปขายเครื่องอยู่ตลาดเนาะ
จุบอยู่บ่สิสอยนั่นน่ะ
จุเฮอไม่ได้
โฮมมาได้หลาย
นี่บ่ได้ไปเดี๋ยวนี้
ปิ่นมาใส่กล้องพี่แล้วเนาะไผสิอั่นก้มหน้าเว้า
คือว่า ช่วงหนึ่งเลาก็เซาแล้วเนาะ
ช่วงเช้าช่วงบ่แล้วเป็นปากห่อ
หาก็กลับมา
เพิ่นช่วงช่วงนี้ค่ะคือแบบว่าเพิ่นอยู่เรือนประจำเลยบ่
จำเลย
ช่วงนี้ก็คืออยู่เรือนประจำเนาะ
เดี๋ยวอั่นถามชื่อแม่เพิ่นก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องทางสาวมุกดาอาจจะรู้อยู่แต่ว่า FC หากจะบ่รู้เนาะโดยทางแม่ชื่อหยังเนาะแม่
ครับ
อ่าแม่ค่ำเนาะ
โดย
อ่าทางแม่นี่มีลูกนำกันจักคน
มีสาม
สามคนเนาะ
อืม
เดี๋ยวอั่นให้ทางแม่เพิ่นหนิบไมค์ให้หน่อยเด้อย้านว่าบ่ได้ยินเพิ่นอยู่ไกลโพด
นี่แค่นี้บ่
โดยเหน็บใส่เสื้อ
อืมได้แล้ว
ได้แล้วเออบัดนี้หั้นสามคนนี้คืออยู่เรือนนำเดียวกันเบิดเลยบ่
อยู่นำเดียวค่ะผู้หนึ่งยังอยู่ไทยเพิ่นได้ผู้หนึ่งน่ะอยู่เรือนนี่สองสองคนลูกน่ะ
โอ้ ชื่อน้องแอมเพิ่นน่ะบ่
สาม อืมแอม
โอ้น้องแอมหั้นไปไทย แอมหรือเอ็ม
เอ็ม
แอมเนาะ
อืม
อืม
ผู้ลูกหลานเด้ซะเอ็มบ่
ชายไอ้นั่น
ซ้ายคิดว่าแอมเอ็ม
เตอน้องหลาน่ะเตอ
ใช่ เตอ
โอ้อันมีลูกจักมีมีลูกสามคนเด้เนาะ
อืม อืม
อันชายโอ้ยหญิงสองชายหนึ่งเนาะ
อืม
อืมทางอ่าน้องน้อง
เอื้อยเต้า
บ่
บ่
ชื่อใหม่เพิ่นน่ะน้องหยังเกาะ
สาวมะนาวเพิ่นสาวโพชนาวเออ
มะนาว มะนาวอืม
โพชนา
ทางทางน้องมะนาวแม่นบ่เออ
เอื้อยนาวเพิ่นเนาะเพิ่นก็เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเพิ่นน่ะ
อืม ทางน้องมะนาวเพิ่นก็เป็นเอื้อยกกหมู่เนาะ
อืม
แต่ก่อนก็เคยสิว่าจั่งใดพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อืม
อ่าก็เคยลิ้นเคยหัวนำกันอยู่ เพราะว่าแต่คราวยังน้อยเนาะ
อืม อืม
จำได้อยู่บ่จำได้บ่โอ้แต่กี้เราไปเฮ็ดหยังซะเอาแต่กี้น่ะมาลิ้น
ข้าวจำยังน่ะ
อาบน้ำดิ
นำกัน อาบน้ำ
อืม
อาบน้ำอยู่ไสอะ
อยู่หนองนั่นยาหน้าใต้น่ะ
หน้าใต้อันหน้าทางนี้หั้นบ่
อืม
โอ้แม่น
แม่นบ่ แม่นบ่
โอ้ยจำได้ดี
เรายังจำได้ใช่ไหม
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าอันแต่ก่อนหั้นคือทางแม่เพิ่นนี่เฮ็ดนาอยู่พี่เนาะทางเอื้อยค้ำเพิ่น
อืม อืม
แล้วบัดนี้หั้นรู้สึกว่าบ่ได้เฮ็ดหลายปีแล้วเนาะ
บ่ได้เฮ็ดหลายปี
แล้วทางนี้เด้ได้เฮ็ดนาอยู่บ่ทางนาทางนี้
หน้าทางนี้ก็บ่ได้เฮ็ดบ่มีรถมีรางอืม
โอ้เดี๋ยวนี้บ่ได้เฮ็ดเลยบ่อื
บ่ได้เฮ็ด
ม
บ่มีรถ
บัดนี้หาซื้อกินบ่
ซื้อกิน
โอ้แล้วทางเอื้อยแบบไปหาเงินแนวใดซะนี่ทางแม่เพิ่นนี่
อืมเอื้อยนะน้องนะ
คือเจ้านะ
บ่ได้หาใช่แหละ
โอ้แบบว่าเป็นเงินเป็นคำมีแต่ทางน้องสาวเพิ่นนี่บ่ส่ง
น้องสาวก็เทื่อสองเดือนสามเดือนก็ฝากให้ลำพังลำใดแหละ
อืมแซ่ข้าวน้ำซ้ำปลายังอยู่บ่ซะนี่นะ
นั่นแหละสีล่าม
มีพุ่นเนาะ
ยังเครื่องสอบ
สอบ
โอเคนะ
อยู่บ่
อืม
ฮะ
โอเคนะ
ผูกแขน
โอเคแน่
อืม
โอ้เป็นหยังคือว่าให้ผูกแขนนี่ให้ดีให้เศร้าเนาะ
อืม
อืมเพิ่น
โอ้ตายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งก่อนเด้อ
เช้า ข้าวตะกี้เพิ่นเซียวเพิ่นน่ะเซียวบางคำเซียวบางคำเพิ่นฮ้อง
โอ้อะ โอ
ๆนี่เนาะ
้
ไปข้าวเขาโรงเรียนเพิ่นว่า
เออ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 
เพิ่นไปเข้าโรงเรียนบ่จบ
มา
เดี๋ยวไอ้หมกก็จะได้ผูกแขนให้เลยให้
โอ้
เงินแบบว่าใช่
เพิ่นให้ดีให้เศร้าไวๆเนาะเอ้า
เอา
ใช่ขาย
เอาเจ้าของถิ่นตะผายมาเนาะโอ้
เงินเพิ่นว่าใส่
เอาใบยังเอาใบยังเบิ้งเบิ้ง
ใบยังเกา
ที่ถามนี่ใบยังนี่
หาร้อยกีบ
เอา
แม่ละเกี่ยวเราฮู้บ่เด้อ
อันนี้ได้สะ
ใบพัน
ใบพันบ่นี่
แน่
อันนี้ได้สะ
ใบสอง
ใบซอง
เพิ่นสอง
อะอันนี้ได้สะ
ใบเช้า
ใบซาวเนาะ
โอ้เราฮู้ว่าเนาะเงินเก่าเงินใหม่
อันนี้ใบยังสะตัวนี้
ใบสิบ
เอาใบใด
เอาใบเช้าแล้วบ่
เอา
เอ้อ
โอ้ยโอ้ยมาสิ
เอาแล้วเนาะ
เออเอาเอาใบซาวกับใบซาวเนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิผูกแขนให้ดีให้เศร้าไวๆเด้อ กลับมาอ่า ปกติไปหาเครียดเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เด้ออ่าเดี๋ยวผูกแขนให้น้องเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลมอยู่บ่แขนนี่ฮะ
หน้าเราก็ขาวเป็นแว่น
ไม่ได้ด้วยเออผูกอยากเอาแล้วได้อืม
เนาะ
อยากเอาแล้วเนาะ
มักสวยมักงาม
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อยากกระโดดผูกแขนนะ
มาบอกสาวดอกอยากเอาอีกว่าซั่น
บอกจมูกดาวผูกแขนให้ล่ะ
โอ้ยหนาวได้บ่หนาวบ่คือสั่นแท้นี่
อืม
คือสั่นใช่ไหม
จนฮ้อนแล้ว
ให้กว่านี้ให้กว่านี้ให้กว่านี้ ดีกว่าเขาขอนเจ้ามาโฮมเด้ออันเจ้าเอ้ยเนาะให้เจ้าดีเจ้าเศร้าไวๆหายเจ็บหายเป็นหายจากพยาธิโรคากลับมาเป็นคนปกติเด้อไปหา
ตอนนี้ก็ไอ้หมกกำลังผูกแขนให้เอื้อยแล้วเนาะ
อยู่หากินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เด้ออ่าสาธุเด้อแม่เออ
เอ อ
เออเลยเฮ้ยพี่น้องเอ้ยอาการที่ว่าเพิ่นอันล่ามโซ่อันนี้แต่โดนแล้วบ่
แต่หึงเติบแล้ว
อืม
หากะผูกหากะล่ามใหม่นี่หาก็ได้อาทิตย์หนึงนะ
โอ้แต่ก่อนหาคือบ่ได้ล่าม
อืมแต่ก่อนก็บ่ได้ลามลามให้เพิ่นปล่อยเพิ่นเที่ยวอะปล่อยเที่ยวไปไป
อืม อืมอืม โอ้ไปตลอด
ไปเบิดมื้อเบิดคืน
โอ้ไปแล้วบ่มา
อันนี้เดือก็ค้างมื้อค้างคืนจังได้มาน่ะนะ
ไปคันได้ไปแล้วไปเลย
ไปเลยคือกับมื้อหนึงกับคืนจังได้มา
เออ
ไปจักเราไปอยู่ไสเนาะ
ไปไสแต่ละเทื่อ
อืมจักอยู่ไส
มันก็หมอ
ไปเฮือนพ่อหมอ
มึงเถื่อบ้านตะโพมึงเถื่อกับบ้านน้อยจังได้มา
โอ
ป้า
อืม้
ไปแล้วรู้จักทางมาอยู่บ่
อืมเถื่อกับมามึงเถื่อกับพุ่นแหละมารักตะฮกพุ่น
ไปนำเอา
อืม เอ้านางคัดตะหมอนเว้ยไผสิไปนั่งในนั้น
ไป
เฮ้ย
เต้า เฮ้ยนางคัดตะหมอนนะแม่เออไผสินั่งในนั้น เวลาเว้าน่ะให้ให้โดยเด้อไผสิเว้าเออหยังให้เว้าโดยว่าสิเด้ออืมเฮ้ยพี่น้องเอ้ย
แล้วเราเราเรียนฮอดไสก่อนแม่
ไปซอง
ปสาม
ถามนะ
เพิ่นก็เก็บในตะเวนเนาะ
รู้สึกว่าแบบ อ่าจำได้นี่อาการเพิ่นเป็นมานี่จะเข้าสิบปีแล้วเนาะ
อืม
แบบว่าแบบคล้ายๆแบบบัดบัดเซาบัดอันนั้นบ่
บัดเช้าบัดเป็ดนี่นะ
โอ้บัดเซาบัดเป็น
เราก็จำได้ตั้งแต่น้อยๆพู้นเนาะ
แต่ว่ารู้สึกว่าเพิ่นก็เว้าแบบปกติเดะเนาะรู้สึกว่าจำได้เบิดอืมและอันนี้ค่ะจำได้บ่นี่เต้าจำได้บ่นี่
คือหยังได้นางบ่นางนุ้ยบ่นางคือหยัง
ชื่อหยัง
เอื้อยเราอันนั้นน่ะ
กีฬาบ่คือหยัง
เออ ดาวเฮา
อันนี้น้องดาว
ดาวอืม
เราเป็นน้อง
เออ
เป็นน้องเอื้อยน้อย
จำได้บ่
อืม
โอ
จำได้
้ โดยเหรอให้สิเว้า
เคยขี่รถไปเนาะ
เออน้องดาวเคยเคยบ่
ไปไปกับเอื้อยเนาะสงสัยไปกับเอื้อย
อื มขี่รถไปนำไปนำกันน่ะไปหยังแต่กี้น่ะไปเรียนบ่หรือไปไสไปเรียนอืมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแซ่บบ่กินในแตงโมน่ะโอ้
แต่วิน
ในแต่
เราจำได้กว่าเจ้าอีกเด้อว่าไอ้มุกไอ้มุกว่าบ่ถึงเนาะในแตงโมเพิ่นว่าในตะเวน
นั่นแหละเพื่อนจากไผใหม่ดิ
เอ้านั่นแล้วเพื่อนจะไม่ใหม่เอาฮู้อีกเพื่อนใหม่
อันนั้นน่ะเฮือนอันของน้องนุ้ยเนาะเฮือนของอาบ่าวทาเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า
แม่น เพื่อนปะเป๊อันนั้น
แต่ก่อนเพิ่นก็เคยเกิดอัคคีภัยเนาะ
แม่น
โอ้จำได้เด้นี่รู้สึกว่าแต่ก่อนน่ะ เคยเอาหยังไปขายอยู่ตลาดนัดน่ะได้หยังไปขายแต่กี้คือเป็นแม่ค้าแม่นบ่
อืม
แต่ก่อนเจ้าของเคยเป็นแม่ค้าแม่นบ่
เป็นไปค่ากันนี่กะ
เออเอาหยังไปขายอยู่ตลาดนัดน่ะ
อืม
พักหยายแหละ
ผักหญ้าปลูกเองบ่โอ้ปลูกเองว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สวัสดี
รู้สึกว่าน้องเพิ่นก็เว้าเว้าได้ปกติเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่น
แล้วมื้อเช้านี่เป็นหยังซั้นน่ะเอื้อยคือว่าได้แบบไปเอาอันเพิ่นมาแบบเอิ้นเอิ้นจ้ำอิหยังหั้นน่ะ
อืม ไปห้องไปเบิ่งหมอ ไปเบิ่งหมอเพิ่นหมอเพิ่นท้วงว่าน้ำไห้น้ำนาเพิ่นไม่หมู
อืม โอ้ ไม้หมู่
อืม
อ๋อ
จูดเฮือนจูดชานเพิ่นเพิ่นน่ะอืม
สวัสดี
จุดเรือนจุดชานว่าติ
อืมบัดนี้เอาหมูมาให้กินนี่สิดีสิเซาเพิ่นน่ะ
โอ้แบบกลับมาปกติหั้นบ่
อืม
แล้วอั่นขอถามแหน่แบบว่า อาการน้องเพิ่นนี่แบบ อ่า เพิ่นเป็นหยังเอ่ยแบบเคยไปหาหืดหาหมออยู่บ่
ไป
แล้วเพิ่นว่าเป็นหยังหั้นน่ะ
เพิ่นว่าโรคจิต
โรคจิต
เออ
อ๋อเป็นหยังก่อนน้อง
โรคทางจิต
โรคทางจิต
อืม อืม
ก็คือเพิ่นเอิ้นจิตเวชเนาะ คนไทยเพิ่นเอิ้นเนาะ
อืม
แล้วได้ไปต่อหืดต่อยาอยู่บ่ซะเอื้อย
ต่ออยู่ไปก็
โอ้ ต่ออยู่
อืม
ไปต่อยานี่คือต่ออยู่เซโนเรานี่บ่
สวรรค์
อยู่สวรรค์พุโอ้คือปัจจุบันนี้เดะซะยังได้ต่อหืดต่อยาอยู่บ่
ยังทันเบิดนะยากะ
อืม
กินยังทันเบิด
คือแบบว่าไปเอามาแต่ละเทื่อเดะซะแบบกุ้มบ่เดือนหนึ่ง
สิบห้ามื้อ
สิบห้ามื้อเอามาเทื่อหนึ่ง
อืม อืม
โอ้คือทางน้องเพิ่นนี่ต้องต่อยาตลอดเลย
อืม
กินยาแล้วแบบดีขึ้นอยู่บ่
บัดเทื่อกับดีคือสี่ห้ามื้อไปปล่อยไป
อืม
ไปไปต่ออีกจ้ะ
ปล่อยแล้วก็ไปต่อ
บ่พอสิว่าดีเลยนะ
ไปเรื่อยๆเนาะ
อืม
แต่รู้สึกว่าแต่คันว่าคือน้องเพิ่นแบบว่าคล้ายๆแบบอ่าตั้งสติได้นี่
อืม
รู้สึกว่าน้องเพิ่นมักหาอยู่หากินเนาะ
อืม
อืมไปหาอยู่หากินตลอดเลยพ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นดุเนาะ
หากบหาเขียดเนาะมานได้แต่กี้อืม
อืม ปล่อยไปก็ไปหากินหาหยังอยู่
โอ้
ก็บ่ได้อยู่แล้วไปไร่ไปนาก็บ่ได้นั่งนะเถียงไปตลอด
ไปตลอดเลย
อืม
โอ้
แม่จนข้านตามพู้นแหละมันไปหาขุดหาบ่จักมาแหละบางเทื่อก็นอนคืนค้างคืนแหละ
โอ้
อืม
เราโฆษณาขายเครื่องเลย
มีหยังนั่นน่ะ
พอนะ
เอ้า
ไอ้ไส้ขาวบ่
เช้าแล้ว
อันนี้หั้นใด
เรา
อืม
เราจะปัน
พรยังอันนี้น่ะ
เซกุระอันนี้
ซากุระ
ซากุระ
อ้าโธ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พรซากุระ
สาวมกยังบ่ฮู้ได้เนาะโอ้ใส่นี่เนาะเฉพาะเจ้าของหน้าจังขาวเนาะเออเอาใส่ไว้ใส่โลดเนาะ
ขึ้นมาแล้วน่ะแล้วขาวเป็นแว่นอยู่
เอาไว้ใส่เด้อเพราะว่ากันลมกันแตกได้นี่น่ะ
อืม
เออโดยสิค่อยสิว่าเออ
โดย
เออแนวนั้นล่ะว่าค่อยสิว่าว่าเออ
เขาก็บ่กล้าถามเราหลาย
เงินคือบ่ไว้ให้แม่บ่เอาไว้ให้เพิ่น
เพิ่นก็มีอยู่ของคอเพิ่นน่ะ
เออ
มันก็หลายหนึง
หลายบ่
จะไปพันบาทขายงัวน้อยมื้อน่ะ
เอา
มีแต่ใบพันบาท
เอามีงัวบ่ซะในเรือนน่ะ
มีแล้วหลายอยู่เนี่ยเบิ่งกว่าตารางแล้วมีแต่ขี้ฝุ่น
โอ
เอ้อ
คิดว่างัวเพิ่นมานอนบ่แม่นบ่โอ้งัวเจ้าของเองเนาะอืมทั้งเบิดเงินน่ะได้เท่าใดแล้วเงินน่ะรวมทั้งผูกแขนให้นะจำ
อยากไหม
จำได้บ่นะ
ไม่นับไหมอ่ะ
เพิ่นนับแล้ว
นับไม่นับอีกอะค่ะ
บ่ได้จะนับนับ
บ่นี่นะนี่
มามาจังมา
ก็นี่นะนี่นะเพิ่นให้นับบ่แคน
เงินน่ะในผูกแขนหันกับเพิ่นให้น่ะได้เท่าใดทั้งเบิดน่ะกับในถุงเสือน่ะ
ไหน
อันในถุงเสือที่เจ้าไว้เมื่อกี้นี่ค่ะจำได้บ่บ่ได้โอ้ได้หลายดีเด้ซะนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่ะขนม
นะเอ้าคือให้แต่ผู้เดียวแท้นี่
อ่ะ
อ๋อ
อ่ะไปทางหลังไหม
ใจดีอีหลีเนาะ
โอ้ยขอบใจเด้ออ้าวเจ้าของบ่กินบ่ซะ
เรามาให้ไปเนาะนั่นน่ะ
อิ่มจ้ะ
อิ่มแล้วเอ้าคืออิ่มไว้แท้
ขนมเนาะ
โอ้พ่อแม่พี่น้อง ได้สี่ห่อเลยเด้
ก็คือเพิ่นก็
บ่กินข้าวเที่ยง
ใจดี
ใส่โซ่เมียนถ้าบ่ใส่เอื้อยเราก็ไปเนาะ
กันเลย
เอ้ยพกในแข่ง
เออนั่งลงนั่งลงนั่งขัดตะหมอบเด้อ
ผมเราก็ยาวยาวเพิ่นย่างมัน
แม่เขาเอาผ้าพกในก่อนแข่ง
อืมนางคัดตะมอบแล้วว่ะ
อืมนั่นตะหมอบเอา
เออ
มึนแข้งนะบ่ยะ
เออ
ให้เพิ่นเหยียดก็ได้เพิ่นว่า
ละมุนมันจะ
หนาวบ่โอ้เพิ่นหนาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นได้ใดเวลาเห็นผู้คนมาหลายดีใจบ่เพิ่นมาเยี่ยมมาหาเนาะเออแต่เก่าเด้บ่ค่อยมีบ่เออ
มีอยู่มีกูมือ
มีคุมื้อเดี๋ยวนี้หั้นใดมาหลายบ่โอ้อันนี้หันนมนี่เอาไว้กินเด้อเวลาเจ้าของอยากเด้อเออเดะนมยังสานี่นะ
ไปไปซอย
เอาแล้ว
เดี๋ยวจะสวยเราหูว่าใด
จำเลย
เออฮู้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยรู้สึกว่าจำได้เบิดทุกอย่างเนาะรู้เบิดทุกอย่าง
อืม
อืมแบบเวลาอ่า เวลาช่วงที่ว่าแบบบ่บ่ได้ล่ามโซ่เพิ่นเวลาเพิ่นไปแล้วเพิ่นเคยแบบว่าไปไปตีเพิ่นบ่
ก็บ่ตีหากเห็นรถไประโบกรถขึ้นตลอด
โอ
จักรถบ้านใดบ้านยาไป
้
อืม
เลย
ระบุรถขึ้น
ไปไปเลย
อืม
โอ
แต่ย้อมแต่ได้เดียวนั่นแหละ
ไกลสุดนี่เคยไปฮอดไสนี่
โรงเรียนบ้านพีนเนี่ยก็พุ่นแหละบ้านนาโพบ้านพีนพุ่นแหละ
อื
บางเทื่อก็สิโนบางเทื่อผู้รู้จักนี่ก็มาส่ง
ม โอ
บางเทื่อแม่หาบ่เห็นกับเขามาส่ง
้ โอ้ก็คือทางแม่นี่แบบว่าคันสิว่าแล้วก็ตามน้องเพิ่นตลอดเลยเนาะ
อืม
อืม ตามตลอดนั่นแหละ
แล้วเคยไปสูงสุดนี่จักมื้อจึงกลับมา
บางเทื่อก็นอนคืนหนึ่ง
โอ
มื้อเช้าก็ย่างมาได้บางเทื่อก็บ่มีรถขี่ก็ย่างมา
้ ย่างมาเอง
อืมย่างมาเอง
โอ
บางเทื่อก็พ่อหมอมาส่งไป
้ อันหมอที่แบบว่าเพิ่นรักษาแบบหมอธรรมคือบ้านเรานี่บ่
บ่นะหมอเป่าหมอหยังธรรมดานี่แหละ
โอ้อยู่ไสหั้นน่ะ
บ้านนาโพ
แบบอันเอาเพิ่นไปนี่คือเอาไปเป่าทุกศีลบ่ไปเป่าวันศีลบ่แม่
บ่ได้เอาไปเป่านะเพิ่นมันบ่ไปเป่าเคาะบางเทื่อก็เคาะบางเทื่อก็บ่
เออ
เดี๋ยวเราก็จะได้ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะ
เคาะนะ
มีแต่ว่ามื้อหน้าเดี๋ยวสิเข้ามาเยี่ยมมาหาไว้เด้อเต้าเด้อสบายดีป่ะลุงแน่
ชื่อชินเหงไว้เด้อ
เอาเต้า
กับหนังเข้มเด้อ
ฮะ
สิที่ไหนก็ทั้งที่
ชินเหงกับปลาหนังเข้มน่ะ
อยากซี้นแห้งกับหนังเค็ม
อืม
อยากแห้งบ่โอ้โอเคโอเค มื้อหน้าเด้ออ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสั่งซี้นแห้งกับอ่าสั่งซี้นแห้งกับหนังเค็ม
สั่งไว้แล้วเด้อไอ้มุกเอาสั่งจะเมียนแล้วเด้อ
เออ เดี๋ยวมื้อมื้อมาเดี๋ยวสิเอามาให้เด้อ
มันจริง
เอออะ
โดยเนาะ
บัดนี้ก็สิได้กลับป่าเด้อเด้อเนาะจั่งใดก็ให้ดีให้เซาไวๆเด้อหาอยู่หากินเลี้ยงแม่เลี้ยงน้องได้บัดนี้เนาะ
ให้โชคให้มา
เอออะบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาสบายดีเด้อเอ้ยเด้อเนาะ
โดยสบายดีเด้อกลับปะแล้วเด้อวันนี้สบายดีเด้อ
โดย